ดีครับ แบบนี้บ่ไหวเด้อพี่น้อง เจอเต็มๆแล้วโอ้ขันมานอบาดเจ้า นก แอบผมนะ เจอนกกระปูดเข้าไปจักสิขันมาขันน้ำบาดนี่ บาทเดียวขันขึ้นสองบาทนกกระปูดมาต่ำตึงเลย โอ้ยมันนี่แม่นบ่ล่ะครับ ขันมาเนาะบาดนี่ โอ้ย เอียงขางเบิ่งแท้แหล่เลย บ่เป็นหยัง เจอของแท้เข้าไปครับผม โอ้ยหามึงเอ้ย บ่เหลือครับ ขันขึ้นสองบาทนกกระปูดสอดมาทางไหนวะนี่ อืมเรียบร้อยอีแม่ อืมได้ดิเนี่ยจื้อ นกกระปูดนี่หลายเลยครับแห้งครับผมตัวนี้ โอ้ย มันเป็นแนวละบาด ขันบ่เนาะเนาะ ชาวาครับ นกแอบตัวไหม ขันดีครับนกตัวนี้ กระปูดเขาครับ อืม ได้มาสองแต้มแล้วงวดก่อนผมก็ได้ขึ้นอีก เนี่ย สอดออกมาจากป่านี่ ใส่ต้นไม้ต้นนี้ครับสอดออกมา โอ้ย จะได้บาทมันจะขันบ่ละอาจารย์บาทนกใช่ป่ะ โอ้ยไม่เฉียดแท้เหรอ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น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  เดี๋ยวพ่อจัดการให้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอืม โอ้ยเหลียวเบิ่งเลยครับแท้เหลียเลย เขามาสดๆร้อนๆ <laughs> โอ้ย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  แก้ได้อาจารย์มาเนี่ย นี่ขันบ่ละนกอะ นกเขาใหญ่ผมก็เสียไปสองตัวเลยนกกระปูดเขา ปล่อยเขาป่าหมดแล้วบ่ขันเลย แต่บางตัวที่ขันแล้วครับตกใจอยู่ นี่ก็ตกใจอยู่นิ่งอยู่ แอบไปสองตัวแล้วครับเนี่ย ตัวจริงผมเลยครับโอ้ยเก่งข้างนกตัวนี้ ขันจาดขึ้นได้เลยในวันกว่ากันได บานนี้เราก็ปูดมาเขาที่บาทจังไหนบ่วะ เรื่องของเรื่อง งานเขาเลย เออ ไม่ผมหลบฟาดแล้ววัน เรียบร้อยเลย มันจะจื้อบาด นั่งเมืองข้าวเดียวครับนั่งเมืองอีหองข้าวเดียวนึงเขาเสียใส่สายไฟนี่ทางกงใหม่ตัวนี้เนี่ย สายไฟนะครับขาก็ไม่ มาหัวมันที่เขาเลี้ยวปานนี่เนาะ สอดออกมาจากป่ามาขันขึ้นแล้วว่าขันเลยเด้ขันเราเงียบไปเพราะมันเงียบเลยแม่นกผมนั่งสังเกตอยู่ มาทางไหนวะนี่ โดดเขาใส่จึกเลย นิ่งเลยลกบาดขันบ่เนาะ ขันคือเก่าเนาะครับเนาะเพราะมันมัน นิ่งเลยบักไล่ โอ้ย แก้ข้างนกตัวนี้ครับนกแอบผมตัวนี้แก้จากต่อได้เสียงดี ขันนำขันเร็ว เร่งนกดี มาเจอของแท้เข้าไปบาดมันจะได้บาด โอ้ยมันเป็นแนวบ่ล่ะครับ เฉียดแห้งเหรอ เอายืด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 พอแล้ว เอาให้มันเห็นเลยครับแล้วมันถึงนั่นบ่ อืม ลอกแรกลอกแรกเลยบาดเนี่ย เอา จะได้อาจารย์บาด เจอของแท้แล้วครับเนาะ <laughs> โอ้ หามันเอ้ย แอบขึ้นข้าวหนึ่ง บินตับเข้ามา ครับผม นั่งอยู่ห้องนั่งเบิ่งอยู่ ครับข้าวหนึ่ง นกกำลังเด็กเอานกไหม โอ้ย เอา เนาะ บาดนี้ จะได้อาจารย์ เดี๋ยวผมเที่ยวออก ออกเดี๋ยวนกขึ้นไปแล้วงูนี่ขันบ่ โอ้ย แนวแล้วว่าเป็นแนวแล้ว โอ้ย มามึงเอ้ย อาปากเงียบๆเลย เอา ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวนกออกก่อน